วันนี้พามาเที่ยวที่ สวนเสือบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับผม เป็นสวนสัตว์ขนาดเล็ก อยู่ในอำเภอบางปลาม้านี่แหละครับ ก็เหมาะสำหรับที่จะพา ลูกๆหลานๆน้องๆมา ทำกิจกรรมให้อาหารสัตว์นะครับ สวนสัตว์แห่งนี้ก็เปิดเข้าชมฟรีนะครับวันหยุด แล้วก็วันหยุดนี่ครับนักขัตฤกษ์เสาร์อาทิตย์อะไรแบบนี้ ก็ไม่เสียค่าเข้านะครับ แต่เราต้องช่วยอุดหนุนอาหารสัตว์ ของทางสวนสัตว์เขาด้วยนะครับ แล้วก็จะได้มีกิจกรรมเอา อาหารมาให้สัตว์ต่างๆ ภายในสวนสัตว์นี้นะครับผม ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่สำหรับพักผ่อนหย่อนใจกับครอบครัวนะครับ พาลูกพาหลานมาเที่ยวนะครับผม สวนสัตว์ก็ไม่ใหญ่นะครับ แต่ด้านในก็มีสัตว์ให้เราได้ชมหลายอย่างอยู่นะ ด้านหน้าก็จะเป็นห่านเป็นนกกระจอกเทศ แล้วก็จะมีหมูมี ม้า แล้วก็มีเสือนะครับ มีเต่า มีนก แล้วก็มีป่าที่เข้าไปชมนะครับ เสือก็จะอยู่อีกด้านหนึ่ง เดี๋ยวจะพาเดินไปชมนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสัตว์ ที่เราเห็นด้านหน้านะครับ น่าจะมีแพะด้วยหรือไงนี่แหละ เดี๋ยวจะพาเดินชมไปเรื่อยๆนะครับผม ใครที่อยู่สุพรรณบุรีก็ไม่ได้ไปไหนไกล ก็มาเที่ยวแถวบางปลาม้านี่ได้นะครับ ไม่เสียค่าชมนะครับผม แต่ต้องอุดหนุนอาหาร สัตว์น้องๆในสวนสัตว์นี่นะครับ เสร็จแล้วถ้าใครหิวก็ ตรงลานจอดรถด้านหน้าก็จะมีร้านกาแฟร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ ให้เราเข้าไปรับประทานกันได้นะครับ กับบรรยากาศ ท้องทุ่งนานะครับผม ก็เป็นอีกที่หนึ่ง สำหรับไว้พักผ่อนหย่อนใจกับครอบครัว ในวันหยุดเสาร์อาทิตย์และวันนักขัตฤกษ์ครับ เขาก็เปิด 10 โมงเช้านะ แล้วก็จะมี Facebook ด้วยนะครับ ว่าวันไหนเขาหยุดวันไหนเขาเปิดนะครับผม ใครจะมาก็หาข้อมูลได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ จะพาเที่ยวชมภายในสวนสัตว์ไปเรื่อยๆนะครับผม สำหรับการเดินทางที่จะมาสวนเสือบางปลาม้าแห่งนี้ก็มาไม่ยากนะครับ พิมพ์ค้นหาใน Google Map ได้เลยครับผม ถ้าใครมาเที่ยวตลาด9ห้อง100ปี ก็จะอยู่ไม่ไกลจาก ตลาด9ห้อง100ปีนะครับ อยู่ในย่านเดียวกันห่างกันไม่ถึง 5 กิโลนะ ก็ หาใน Google Map แล้วก็ขับตาม Google Map กันได้เลยครับ บริเวณด้านในสวนสัตว์ก็จะมีบรรยากาศร่มรื่นแบบนี้นะครับ มีต้นไม้อยู่ตรงกลางให้ร่มเงานะครับ แล้วก็จะมีซุ้มไว้พักผ่อนนะครับ มีโต๊ะให้นั่งพักผ่อนแบบนี้นะครับ เที่ยวไปชมไปพักผ่อนไปก็ได้นะครับ ที่ บรรยากาศร่มรื่นแบบนี้นะครับสวนเสือบางปลาม้าสุพรรณบุรีนะครับผม